สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มิ้นที่ขายหน้าไม้2ระบบนะคะ พี่ตัวนี้นะ เป็นรุ่น M8 นะคะ เป็นรุ่นมือสอดไม้สักนะคะ ตัวนี้สวยมากขายดีที่สุดในค่ายเลยนะคะ พี่ตัวนี้นะมิ้นจะใส่สีดำแบบนี้ไปให้ด้วยเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นรางมะเฟืองนะคะรางมะเฟืองแบบนี้เลยยาว 120 เซนนะ ตัวนี้นะคะเป็นไกสแตนเลสแบบมี safe นะคะ ทางเรารับประกันการใช้งานอย่างดีเลยนะคะ พี่ยังไม่พอนะมิ้นแถมเป็นปีกสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะ ยาว 45 เซนนะคะ ยังไม่พอนะ มิ้นยังแถมเป็นตัวยาง 1 เส้นนะคะ ใช้สำหรับปลานะ ตัวนี้นะคะเป็นยางอีก 1 เส้นนะคะ ใช้สำหรับลูกเหล็กขนาด 5 มิลนะคะ ยังไม่พอนะ มิ้นยังแถมเป็นท่อพร้อมใส่ PE นะคะ แล้วก็ที่เสียบท่อแบบนี้เลย และยังไม่พอนะพี่พิเศษสุดๆนะคะ วันนี้นะ มิ้นแถมเป็นลูกดอกนะคะ หัวมังกรแบบนี้เลย ลูกดอกหัวมังกร2แฉกแบบนี้เลยนะคะ ทางเราแถมไปให้ฟรีนะ ตัวนี้นะคะ ยาว 35 เซนนะคะ และยังไม่พอนะ มิ้นยังแถมเป็นลูกเหล็กนะคะ ลูกเหล็ก 30 ลูก 5 มิลแบบนี้เลยนะคะ พี่สินค้าตัวนี้นะคะ ราคาเพียง 1,499 บาทส่งฟรีนะคะย้ำว่า 1,499 บาทส่งฟรีนะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ โทรที่ 0980095781 นะคะ ตัวนี้นะ เป็นพันท้ายที่มิ้นส่งจริงแน่นอนนะคะ เป็นรุ่น S8 แบบนี้เลย พี่ๆไม่ต้องกลัวทางเราโกงนะคะ ทางเราส่งจริงแน่นอน นี่นะคะมีพันท้ายพร้อมส่งแบบนี้เลย สินค้ามีพร้อมส่งนะคะพี่ถ้าพี่